ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแค้นชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆ
ท่านรองขอรับ คิดเหมือนกับผมไหมขอรับ
คิดอันใด
กระผมคิดว่าวันพรุ่งนี้ท่านเจ้าเมืองต้องมาขอรับ
ข้าก็คิดเช่นนั้น แต่ข้าไม่อยากให้ท่านเจ้าเมืองมาดอก
เหมือนกันเลยขอรับ กระผมก็ไม่อยากให้ท่านเจ้าเมืองมาคุกเข่าต่อหน้าไอ้ศิษย์ที่คิดล้างครูอย่างไอ้ขุนก้องดอกขอรับ
ยายจ๋า เขาตายแน่แท้
ยายต้อย ยายต้อย
เจอไหมเจ้าหง
หาเจอไหมพี่ขำ
พวกยายต้อยหายหัวไปไหนกันหมดนะ
ใครมาเรียกหาข้าหัวของนางต้อยอยู่นี่
ยายต้อยอยู่ที่นี่เอง
มีอันใดเจ้าโหมพลขำ
ท่านผู้แทนเรียกหาสำรับสิ
ช่างมัน ข้าหาสนใจไม่
ยายต้อยใช้เป็นแม่ครัวนะพูดอย่างนี้ได้ยังไง นี่รู้ไหมเช้านี้หามีใครได้กินอะไรไหม
ข้าไม่สนอันใด ท่านเจ้าเมืองไม่อยู่ใครอยากกินอันใดอยากทำอันใด ก็ให้มันไปหาทำกันเอาเองเถอะ
วีระ ท่านเจ้าเมืองมาแล้ว
พลวีระ
ขอรับ
เจ้าขึ้นไปเรียนท่านผู้แทนว่าข้ามาขอพบ
ขอรับ ท่านเจ้าเมืองขอรับท่านเจ้าเมืองทราบหรือไม่ขอรับว่าเช้านี้จะมีการประหารท่านประสอนและหัวหมูเข้มขอรับ
แล้วเพลานี้พันสอนกับหัวหมูเข้มอยู่ไหน
อยู่ที่ลานประหารขอรับ
เจ้าไปเรียนตามที่ข้าบอกซะ
ขอรับ ท่านผู้แทนขอรับ
อันใด
ท่านเจ้าเมืองกลับมาแล้วขอรับแล้วขอพบท่านผู้แทนขอรับ
ท่านเจ้าเมืองกลับมาแล้วหรือพลวีระ
ท่านขุน เขาต้องกลับมาช่วยชีวิตลูกน้องแน่ ไปบอกท่านเจ้าเมืองนะ ว่าถ้าหากจะมาขอร้องสิ่งใด ก็ให้คลานเข้ามาขอข้า
ขอรับ
ให้ข้าคานเขาไปหาเขางั้นหรือ
ขอรับ
ได้
พ่อจ๋า
กุมารทอง
หนูบอกพ่อแล้วว่าหากพ่อมาพ่อก็เสียหายเคราะห์หนักนัก
เคราะห์อันใดหรือลูก
ก็พ่อของหนูต้องคุกเข่าเดินเสียศักดิ์ศรีของความเป็นเจ้าเมืองยิ่งนัก
แม้นพ่อต้องเสียศักดิ์ศรี แต่มันอาจจะช่วยให้คนรอดชีวิต พ่อก็จะทำ
พ่อจ๋า
ท่านรอง ท่านรองท่านมาสอน
เอ้ยนางลำดวน
ท่านมาสอน ปล่อยค่ะปล่อย
แม่เต้ย แม่ลำดวน
ท่านมาสอน ปล่อยท่านมาสอน
คนขาม
ท่านประสอน ปล่อยค่ะปล่อยค่ะ ปล่อย ปล่อยค่ะ ขอร้อง
แม่ลำดวน
แม่เต้ย
ลำดวน
ท่านอา
พ่อกุมาร
พ่อกุมาร
พ่อหนูกลับมาแล้วจ้ะ ท่านอาไม่ต้องกลัวนะนี่มันเป็นแผนของไอ้ขุนก้อง
คุณก้อง
เพื่อล่อให้พ่อแผนออกจากสมาธิจ้ะ
พ่อกุมาร แล้วท่านเจ้าเมืองอยู่ที่ไหนหรือ
พ่อหนูต้องคลานเข่าเข้าไปพบเจ้าขุนก้องเพื่อขอให้ไว้ชีวิตท่านทั้งสองจ้ะ
ฮะ
อันใดนะ
พ่อกุมารพ่อกุมารปล่อยพวกอาได้หรือไม่เล่า
อาจจะไปขัดขวางไม่ให้ท่านเจ้าเมืองทำเยี่ยงนั้น
ให้อาตายดีกว่าถ้าให้ท่านเจ้าเมืองต้องไปคุกเข่าขอร้องไอ้ศิษย์ชั่วนั่น
พวกอาแน่ใจนะ
แน่ใจ
แน่ใจ
ไป
พันธรมุงเข้ม นี่พวกเจ้า
ท่านเจ้าเมืองขอรับ ลุกขึ้นเถอะขอรับ
พวกเจ้าต่างหากเลยที่ต้องออกไป
ไม่ขอรับ หากท่านจะคานต่อก็ต้องข้ามพวกกับผมไปขอรับ
นี่พวกเจ้าบ้ากันไปแล้วหรือ
ทหาร หากไม่อยากตาย ก็รีบลุกออกไปเสีย พวกมันบ้าทั้งชายทั้งหญิง พวกเจ้าจะยอมตายกันหมดหรือ
ท่านขุน พวกเจ้าจงลุกขึ้น
แล้วออกไปซะ
ไม่ขอรับท่านเจ้าเมือง หากท่านเจ้าเมืองจะเข้าไปคารวะศิษย์คิดล้างครูนั่น ต้องฆ่าพวกกับผมไปก่อนขอรับ
ตายไม่ว่าขอไว้ซึ่งศักดิ์ศรีเถอะขอรับ พวกกระผมไม่ยอมให้ไอ้คนชั่วนั่นน่ะมันมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของพวกเราดอกขอรับ
องค์พลายกุมารทอง พวกเจ้าอย่า
พ่อจ๋าหนูจะไม่ยอมให้พ่อยอมเจ้าลูกศิษย์เนรคุณผู้นี้ต่อไป
กุมารทอง เพลานี้เขาหาใช่ลูกศิษย์ของพ่อไม่ แต่เขาเป็นตัวแทนของพระเจ้าแผ่นดินที่พ่อเคารพและบูชา
เหลวไหลนะพี่แผน คนชั่วเยี่ยงนี้จะเป็นผู้แทนพระองค์ได้เยี่ยงไร
ไม่ใช่โครงการของเจ้า ไปซะ
ไปกุมารทอง
ดาบอาญาสิทธิ์ เมื่ออยู่ในมือใคร ผู้นั้นคือผู้ใดขุนแผน
ตัวแทนของพระเจ้าแผ่นดินขอรับ
แล้วเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้แทน พวกเจ้าต้องทำเยี่ยงไร
พ่อเท่าไม่เท่า
อย่ายกมือไหว้มันขอรับท่านเจ้าเมือง